เกิดอะไรขึ้นข้าวข้าวอ่ะขไม่คุยกับใครเลยอะไรกันน่ยใครอไอ้นั่นคนเลวนะครับชมหน้าคนไม่ไมีฮะกลัวตอนเนี้ย ยไม่รู้ตัวนะครับยังไม่รู้ตัวอ๋อหมดใช่ว่าเอไที่่แม่ไม่คุยด้วยัดวยนี่คขอบคุณมากยมยพี่ต้องถามจริงถามจริง เล่นใหญ่ใช่ไหมใครยังไม่ได้น้ำยังไม่ได้น้ำอีกยังไม่ได้มิลอาเป็นเมเนอรัลหรือว่าเป็นเซนเซ่รือว่าเมเนอรัลได้อะไรก็ได้ค่ะเฮ้ยมาเอาน้ำให้มิวดิอ้าวพี่ก้อยสวัสดีค่ะพบกันสดุทุกคนพี่ก้อยมาพี่ก้อยสวัสดีค่ะยังมันถึงน้ำ ตัวนี้แล้วยังไงน้ำแล,แล้วว่าแล้วยังไงไ,ไ,ไม่ดีแล้วพ <c oughs> อเออไม่ไม่มีประโยชน์ว่กหมดมุกยังไงคะหรือว่าเขาดีเกินไปหรือเ่าไม,ไม,ไม่คนคิดจะต้องเฉลยดีามากอา <c oughs> โอ้โไม่เอาไม่เอาร เขาอีกไหมเดี๋ยวรสชาติหายมัเปลี่ยนมึงนับคนดิจะไปถ่ายรูปโดนนับคนหนึ่งนับชื่อนับชื่อนับชื่อเลยทำไมไม่มีดีหวะไม่วีแม่ปูโค้กดีโอเคอันเดี๋ยวโอ้ยมึงนี่เล่นอะไรเกี่ยวกับเราหรือเปล่าโอ้โหแม่งเผ็ดที่ถ่ายมือให้ก้อยดัชวินหน่อย ไม่เรื่องของเรื่องคือมากอะบอกว่าแกไม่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 ก้อยกันมากมาเอ้ามีเกี่ยวกันคิดว่าเมนีเล่นตอนป .2 นั่นแหละแล้วก็มีความรู้สึกว่าเชื่อป้าเล่นหนักก้อยไม่หลุหรอกซึ่งเรไม่รู้จริงเออแล้วก็อยากมีความรู้สึกว่าชีวิตดีไปพวกเรามีตัวก็เลยอยากเล่นอยากเล่นเลยตนาที่ทำจัดทำการแสดงไหนไหนจริงๆแล้วไม่คืออะไรนะไอ้ทีกทรแสดงนี้ขึ้มาเพราะว่าเรารู้สึกว่าชีวิตคุณโทรเจกกันไปเราลองทำคนเดียว คุณแบบมีแรงที่ดีสุขภาพก็ดีการงานก็มั่นคงหน้าตาก็สวยใช่ไหมที่คุณเจอมาลสุขข่าวเยอะ้าาวก็อ่าวโมโหจ้ามากเป็นคนเลยบอกว่าพี่ตู่มาลงกับต้ยด้วยอ่ะมาตู่มาเยอมาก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 เป็นคนและย่างและคนที่เล่นดีที่สุดในนี้ยต้องยกให้นักแสดงแบบคนนี้คือสุดยอดก็คือมีวัดดีจ้า มิวแหวดดีมิวรองเท้ามิวว่อ๋อหวดดีค่ะกินมิวบอกว่าแผนนี้คือคิดตั้งแต่ก่อนเดินขึ้นมาตอนี่าไอ้แต่งูอยู่ใบ้าเป็นคนยังไงแล้วหมอจี๊ยบอนคืนเล่นได้แย่มากคืออะไรือหมออะไรเจอจุดเดียวที่เรารู้สึกคือทำไมมันไม่กินยามูเซนี่อยู่้าน้าไ่ ไม่ใช่ไม่ใช่แก้แล้วน้ำอ่ะแล้วน้ำอ่ะน้ำฟอนน้ำอ่ะที่เขาให้ทุกคนไม่ให้ตัวเองไม่รู้หรอไม่ใช่เขาตัวเองไม่ได้เขาฉากมันไม่มีของก้อยก็ไม่แตกไงโอ้แม้ว่าคนแบบนี้ดีเกินทำให้ต้องจมไหม